ต่อจากคลิปที่แล้วของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ความสำเร็จแบบฟ้าผ่าก็มีด้านมืดซ่อนอยู่ สามารถหลงแสงสีจากคนมีทุกอย่างสู่คนที่เหลือแค่ตัว พอชีวิตเริ่มหรู เขาเริ่มใช้เงินโดยไม่คิด เที่ยวกลางคืน กินหรู ใช้ของแพง เพื่อนฝูงล้อมหน้าล้อมหลัง เข้าวงการบันเทิง มีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ใจเริ่มห่างเวที จนวันหนึ่งเริ่มรู้ตัวว่า เงินเกือบหมดหนี้เริ่มพอกพูน ครอบครัวแตกแยก คนรอบข้างหายหมด เหลือแต่เงาอดีต สามารถเลยตัดสินใจลุกขึ้นใหม่ เริ่มจากศูนย์แม้จะไม่มีใครเชื่อ แม้ไม่มีอะไรเหลือ แต่ยังมีศิลปะ muaythai อยู่ในตัวเขา เขาค่อยๆสะสมพลังใจ เริ่มสอนมวยในยิมเล็กๆ ที่ไม่มีคนสนใจ บางวันต้องทำงานอื่นควบเพื่อมีเงินกินข้าว แต่เขาไม่ท้อ เพราะเขารู้ว่าเรายังมีสองมือสองเท้า และสิ่งที่ใครแย่งไปไม่ได้คือประสบการณ์ เขาค่อยๆ กลายมาเป็นครูมวย สอนทั้งเด็กไทย เด็กต่างชาติ และกลับมาเป็นที่ยอมรับอีกครั้ง ทุกวันนี้ยิ้มอย่างภูมิใจ ไม่ใช่เพราะกลับมารวย แต่เพราะรอดมาได้ วันนี้สามารถไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์แบบเดิม แต่เขายืนได้ด้วยความภูมิใจ ว่าเขาสู้ชีวิตมาเองทุกก้าว เขากลายเป็นครูมวยต้นแบบผู้ให้แรงบันดาลใจในเวทีต่างๆ และที่สำคัญเขากลับมาดูแลครอบครัวได้อีกครั้ง บทสรุปจากเรื่องของเขา ชีวิตจะล้มกี่ครั้งก็ได้ ขอแค่ไม่ยอมล้มเลิกก็ยังมีสิทธิ์เริ่มใหม่เสมอ เขาคือสามารถพยัคฆ์อรุณ เขาเคยสารภาพว่าชีวิตช่วงนั้นแทบไม่มีความหมาย เคยคิดจะจบมันหลายครั้ง ทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ